นกเขาแมว
พร้อมครับพี่
เนื่องจากซ้อมละครมากไม่ได้หัดเพลง
อ้าว
อ้าว
เราเลยเราเลยจะบูมแทน
ยังไงฮะ
อ๋อ
เขาแมว หูกว้าง ใกล้ใจถึง พึ่งได้ ฮูฮูฮู
โอ้โหนี่เพลง
โอ้โห
เอาอีกสักครั้งหนึ่งพี่ผมให้โอกาส
อีกรอบหนึ่งฮะ
มันจะได้แสดงพลังยิ่งใหญ่
ไม่เมื่อกี้ผมแกล้งแกล้งผิดมันเดี๋ยวมันไม่ตลกไง
อ่าเดี๋ยวดู
อ่า
เดี๋ยวเดี๋ยวดูสิว่ารอบเมื่อกี้กับรอบที่แล้วอันไหนมันจะเหมือนดีกว่ากัน
เนี่ย จะตลกตรงนี้ ฮะ
คราวนี้เราอย่าผิดนะเมื่อกี้เราแกล้งมาแล้วคราวนี้เราเอาจริง
ฮะ
อ่าเดี๋ยวดู
เขาแมว หูกว้าง มองไกล ใจถึง พึ่งได้ ฮูฮูฮู เห็นไหม
ประเบ
เห็นไหมว่าไม่ผิด
ยอดเยี่ยมมากวันนี้หนูหมู่นกเขาแมวจะนำเสนอในการแสดงที่มีชื่อว่า
วันนี้เรามาทำอะไรอ่ะมีพระถังซัมจั๋งมีมาริโอมีฟินสโตนมีแวมไพร์มีชุดไทยมีพม่ามีเสี่ยซาอุไหนมีกำนันนกไหมเฮ้ย
สัง ทอง
ยังไง
เอาแล้ว
ดีนะไม่มีกำนันนก
โอเคครับเสียงประเบิด
อ่ะเดี๋ยวมาดูกันวันนี้จะเล่นเรื่องอะไร
บอกไปแล้วครับเมื่อกี้สังทองครับพี่
เอ้าปะโถเฉลยทำไมเนี่ยแม่ ตกลงจะเล่นเรื่องสังทองนะมาดูว่าสังทองพระถังซัมจั๋ง จะมากันได้ยังไงอ่ะเดี๋ยวใครดูครับเชิญ ขอไม้หน่อยครับขอไม้
โอ้โห
ขอไม้หกตัวครับ
เนี่ยนกเขานกเขาแมวนะเนี่ย
ขอไม้หกตัว
สังทองฮะ
เรามีเป็นสิบครับพี่
โอ้มีโปสเตอร์ด้วยนะฮะ
มีเป็นสิบเลยฮะ
ใช้ได้แค่สอง
นี่
โอ้โหเขามี
โปสเตอร์ฮะ
โปสเตอร์ด้วยสังทอง
โอ้ย
ยิ่งใหญ่มาก
อลังการ
แบรดพิต
นี่
ไม่มา จออาโนชวักเซเนเกอร์
มาไหม
มาไหม
มา
อ่า
ไม่มา <laughs> ไม่มีไม่มีเงิน
เว้ย
เห็นแวบ
จ้าง อ่าสำหรับวันนี้นะครับ
เอาจะเก็บเหตุแล้วเนี่ย นี่ ไอ้
ๆอ้าว
วันนี้นกขแมวเอนเตอร์เทนเมนต์
เอ้
ภูมิใจเสนอเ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 นอ
เนอะอุ้ยมีเอ็กโค
จินตลีลา วัฒนธรรมภาคกลาง ฮะภาคกลางนะครับก็คือเราจะแสดงจำอวดกัน
อืม
จำอวดตามราชบัณฑิตยสารก็คือแปลว่าการเล่นตลกเป็นหมู่คณะนะครับซึ่งจะเล่นกันในหมู่ภาคกลาง
อ๋อ อืม
บางทีอาจจะเล่นนะครับก่อนการแสดงลิเกนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้เรามาชมกันในเรื่องสังทอง
ทอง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 มาแล้วครับเดินมาแล้วครับ นะฮะ อ่ะ
ยังไม่หมดเหลือเหตุ
นี่ สังทอง
ครับ
นี่สังทองเหรอเนี่ย
ผมสังทองครับ
ฮะ
เออสังทองทำไมตัวเตี้ยเลยอ่ะ
สังสังทองจริงๆครับ
ไม่น่าเชื่อต้องเอาเห็ดวิเศษให้กินแล้วเมื่อกี้เนี่ย ลองดูดิว่าใช่หรือเปล่าเนี่ย
โอ้โหขยายตัว
สังทองกินเห็ดและขยายตัวเวอร์ชันไหนวะเนี่ย
เล่นยากนะ ว้า
สองพันยี่สิบสาม
สองศูนย์สองศูนย์สองสามครับเวอร์ชันนี้นะครับ
นี่
โอ้โห ก็ต้องบอกว่าเป็นสังทองที่
นะครับ
เหมือนสังทองไหมเนี่ย
เอ่อตอนนี้เราได้ข่าว
ครับ
มีการเลือกคู่ ของรจนา
อ่ะ
ที่ลงเตรียมเลอบัว
โอ
เฮ้ย้
ย
ฮะ
เอาละงานนี้
เดี๋ยวเราจะต้องไป
กัน
เราจะต้องรีบไปเลือกคู่อะ
อ่ะ
อ้าวเฮ้ อ้าวเฮ้อ้าวเฮ้
โอ้เลอบัวนี่คุ้นๆนะ
โอ้โหเลอบัว ยุ่งและ
โอ้โหครับ
นี่ใครฮะเนี่ยนี่ใครฮะเนี่ย ชื่ออะไรฮะ
อินค่ะ
ชื่ออินนะฮะ
ค่ะ
เรียกสั้นๆว่าอะไรฮะ
คาเฟอีนค่ะ
สั้นตรงไหนวะเนี่ย อ๋อได้ข่าวนะฮะโรงแรมโรงเตี๊ยมของพี่นะฮะ
ไม่ได้
เดี๋ยวค่ะ คุณเป็นใครคะ
ผมเป็นสังทองฮะ
โอ้โห
แล้วไหนหอย
ไหนหอย
หอยคุณอยู่ไหนคะ
ก็ ไม่ไม่ผมไม่มีหอยฮะผมไม่มีหอยฮะ
เอ้ย
ออกออกออก
แล้วมันจะมายืนทำไมเนี่ย นั่งสินั่ง นั่ง
เดี๋ยวฮะเดี๋ยวฮะพี่ฮะผมต้องถามพี่ก่อนฮะ
อ่ะ
พี่เป็นโรงเตี๊ยมฮะในแห่งเดียวของประเทศไทยฮะ
โอ้โห
ที่ได้มิชลินสองดาวถึงสองร้าน
นี่
ฮะเราต้องมาถามเคล็ดลับเรา
หรูสุด บน
ยังไง
เขาทำได้ยังไงเนี่ย
ยอด
โอ้โห
วิธีการง่ายๆ
ครับ
พี่มีเคล็ดลับยังไงฮะทำให้ร้านได้มิชลินสองดาวถึงสองร้านด้วยกัน
ดาว
บอกสิจำไม่ได้
ไว้
จำหมดไม่ได้ก็บอกให้มาซ้อมแล้วก็ไม่ซ้อมมัวแต่ไปชนหมู่อยู่นั่นแหละ
เนี่ย
แย่จริงๆเลยอะ เรื่องของเรื่องก็มีอยู่ว่าฮะ
ภาคเลย
เฮ้ยมันไม่ไม่ไม่
โอ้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 ไว้อะไรนะ
โกโกโกโซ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  ระหว่างนี้เป็นการบอกบทนะครับพี่น้อง
เขาบอกว่าเขาบอกว่าวิธีการที่จะทำให้
เฮ้ยอ่ะ
มีคนสั่งอาหารเยอะๆ
เอางี้ฮะเพื่อเป็นการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าฮะเดี๋ยวมันไม่หาผมพากเอง
ครับ
อ่ะว่าสิ
สวัสดีฮะดิฉันดิฉันนะฮะก็มีการก็มีการเทคนิคนะฮะโดยที่ได้สองดาวคืออะไรฮะทำไงรู้ไหมฮะ
เออ โอ้โห
คือให้อาหารน้อย
คือให้
ไม่ใช่ค่ะดิฉันนะฮะ
ๆอ่ะ
คือดิฉันนะคะ
ดิฉันนะฮะ ก็คือจะทำให้ลูกค้า
ก็คือจะทำให้ลูกค้า
ตักอาหารเบิ้ลนะฮะ
อ๋อ
จากอาหารเบิ้ล เพราะว่า
ทำไมให้เบิ้ลนะฮะ
จำได้แล้วจำได้แล้วเพราะว่าเขาก็จะไม่อิ่มไงคะ
อะไรเนี่ย
พอไม่อิ่มเขาก็จะสั่ง ลสองจานไงคะนี่คือกรรมวิธีค่ะ
อ๋อเนี่ยนะฮะเป็นเทคนิคการได้มิชลินสองดาวนะฮะคือการให้น้อยเพื่อที่ลูกค้ากินไม่อิ่มจะได้สั่งเบิ้ล
ค่ะ ค่ะ ใช่
ฮะก็
แล้วถ้าสามจาน
ค่ะ
เลยได้สองดาวนะฮะ
ใช่ค่ะ
อ่าแล้วถ้าสามดาวอ่ะอย่างงี้
ฮะ ถ้าสามดาวก็คงต้องให้น้อยกว่าอีก
ถ้าสามดาวก็น้อยกว่าเดิมไงคะ
อ๋อ
ฉลาดจริงๆ
เพราะนั้นกลับกลับไปเราอย่าไปเลอบัวกันเลย
โอ้ย
ค่ะ
<laughs> เอานะฮะต่อไปนะฮะท่านแม่ฮะ ได้ข่าวว่าวันนี้ที่โรงแรมเลอบัว
ท่านแม่พี่นะ
อ๋อ <laughs> ไม่ใช่ก็มีความสวยเหมือนแม่ไงครับผมเป็นคนผมเป็นคนที่เวลาเห็นใครแล้วผมจะนึกถึงแม่
อ๋อ อ๋อ ลูกสัง ลูกสังเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยนะเขาชื่อจริงว่าสังคัง
เฮ้ย
เอ้ย
อ่ะ
ถึงว่าเลยฮะรู้สึกคันๆเหลือเกินช่วงนี้ฮะ
อ่ะ อ่ะ
เกาจังเลย
ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเข้าเข้าไปหลังหลังเวทีก่อนได้ไหมฮะขอคันแป๊บหนึ่งฮะเกาแป๊บหนึ่ง
อ่ะ อ่ะ ค่ะ
อ่ะนะฮะก็นะฮะขอเรียนเชิญนะฮะวันนี้มาเลยฮะ ตอนนี้ที่โรงแรมเลอบัวมีการเลือกคู่กันนะฮะขอโดยรจนานะฮะขอเชิญทุกท่านเลยฮะมาเลยฮะ
ค่ะ วันนี้นะคะเลอบัวคึกคักเป็นพิเศษเลยค่ะเพราะว่า
มาแล้วนะฮะมีพระถังซัมจั๋ง
อ่า มี ค่ะ
โจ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 
คู่กันนะครับวันนี้มาเลือกคู่กันนะฮะ ดูฮะ
วันนี้เลอบัวของเราคึกคักมากเลยนะคะ
สูงพระถังซัมจั๋งให้หน่อย
เพราะว่าวันนี้เลอบัวจัดแคมเปญพิเศษนะคะ
อ่ะนะฮะเดี๋ยวขอถามก่อนนะฮะงงฮะพระถังซัมจั๋งฮะ
วันนี้เลอบัวจะมีการเลือกคู่ค่ะวันนี้นะคะเราก็จะมีไล่มาตั้งแต่พระ
พระถังซัมจั๋ง
พระถัง ซัมจั๋ง
พระถังซัมจั๋งนะฮะพระถังซัมจั๋งเดี๋ยวขออนุญาตถามก่อนนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวขออนุญาตถาม
เราก็จะมีการสอบถามสัมภาษณ์ก่อนนะคะสำหรับคนที่จะมาเลือกคู่นะคะ
เพราะอะไรครับถึง
เพราะว่าเราจะต้องพิจารณา
จะต้องนิมนต์พระสังกำจังมาด้วยครับ
เขาพอดีเขาผ่านมา
ครับ
นะคะ
นะฮะ
เขาไม่ได้มาเลือกคู่หรอกแต่เราก็อิฟไว้ก่อนเพราะว่าพระถังหล่อ
มาฝึก พระถังพระถังมาฝึกลูกเสือที่ค่ายวชิราวุธ
อ๋อ
อ๋อเหรอคะ ค่ะ
เป็นงี้นี่เอง
เดี๋ยวมาฝึกมาฝึกลูกเสือเนี่ยได้อะไรมั่งคะ
เฮ้ย
ได้เจอสาวๆ
เฮ้ย
อ่า
ให้มันให้มันมีประโยชน์หน่อยสิอุตส่าห์ชงแล้ว
ได้ความรู้
อ่ะรู้ว่าเรื่องอะไรมั่ง
รู้เรื่องลูกเสือ
เสียชีพ
เสียชีพอย่าเสียสัตว์
อืม
แล้วทำได้ไหม
แน่นอน
อ่า
อมิตรพุทธ
โอเค
มิตรพุทธนะฮะ
อ่ะ
อ่ะนะฮะ
เอาละครับครับ
อ่ะ
ตอนนี้ป้าถังเริ่มงงนะฮะเดี๋ยวผมจะพากบทป้าถังฮะละครเรื่องนี้ฮะอย่าเอาจริงจังมากนะฮะตัวละครไหนไม่ทำได้ตกลงซวยที่กูทุกทีนะฮะ
อ่ะ
อาตมาได้ยินชื่อเสียง
หลวงพี่หลวงพี่
ไม่ใช่ครับหลวงพี่ฮะ
หลวงพี่
แล้วจะบอกว่าอาตมาก็คือหลวงพี่นี่
เริ่มผิดสรรพนามแล้ว
ไปท่องโลกมามีของขลังมาเยอะมากๆเลย
อ่าพูดแล้วจะหาว่าคุยนะเมื่อปีที่แล้วเทศกาลกินเจนะอาตมานะพูดแล้วของลุก
นะ ครับ
โอ้ย
หงลุก
เป็นไงฮะ
แสดงว่าหนาวมากๆเลยครับ
ว่าปวดขี้อ่ะ
อ่า
อ่ะพูดแล้วจะหาว่าคุยปีที่แล้วนะงานกินเจกองไฟยาวแปดเมตรอะ
อ่ะ ก็ อ่ะ
โอ้โ
กอง
อ่ะ
ห
ไฟยาวแปดเมตรอ้วพนมมือขึ้นมานะพุทธังอาราธนานางอาสังฆังอาราธนานางนะ
แปลกไหม ครับ
กองไฟยาวสิบสองเมตร
อ้าว ทำไมเหลืออยู่แค่นั้นล่ะครับตอนนี้
ก็ลือกับคุยว่าคุยกันตั้งนานแล้วมันก็ต้องยาวขึ้นไฟมันลามอ่ะนะ
อ๋อเสียเวลาในการคุย
พาม
อ่ะ
อ๋อไปก็ลามเลย
พอหลังจากนั้นนะกองไฟนะไฟแดงๆอ้วกก้าวเท้าลงไป
เออ แล้วเป็นไงบ้างครับขา
อ่ะไฟแดงๆอ้วกก้าวเท้าลงไปก้าวแรกไม่เป็นไร
ไม่ อ่า
ก้าวต่อไปไฟไม่สบง
อ่า
โอ้โห
และก้าวถัดไปเป็นไงรู้ไหม
ตายไหม
อ้วงงิกอย่างนี้เลยอ่ะ ไม่ตายไม่ตาย
ไม่ตายอ่ะ
อ้ว อ้วเพิ่งออกจากโรงพยาบาลมาเนี่ยแปดเดือน
เออ
ตกลงไมค์มีไว้ทำไมคะพี่สัง เอ้ยไม่ใช่พี่สังพระถัง
นะเหมือนกันฮะตัวละครเรื่องนี้นะฮะชนหมู่ทุกวันนะฮะไม่มีเวลาท่องบทนะฮะลำบากที่กูทุกทีผู้กำกับเนี่ย
เหลือเวลาอีกสองนาทีฮะ
ต้องคอยพาก เอาตัวละครต่อไปจบแล้วจบแล้วตัวละครต่อไปเชิญมาฮะ
มาถังจำจัง นะครับ
ได้ข่าวว่าตัวนี้ตัวเด็ดเลยนะฮะตัวเด็ด ตัวเด็ดเลยนะฮะเอาผีมาตอนนี้เหรอเฮ้ยผีกลับไปก่อน ผีกลับไปก่อน ผีกลับไปก่อน
เออ
ตกลงผีเหรอเดี๋ยวผู้กำกับงงเหมือนกัน
โอ้โหย
เออไม่ใช่แม่ นี่มาแล้วครับ
สวัสดีครับ
คิวผิดคิว
ท่านนี้ใครครับเนี่ยใครเนี่ย
ผมเอิร์ฟครับ
เอิบเอิบจากไหนฮะ
เอิร์ฟ เอื้ออาทร
เอิบเอื้ออาทรเคหะไหนฮะ
เคหะบางพลี
เคหะบางพีเอิบเคหะบางพีนะฮะแล้วถ้าก่อนโมงเป็นก่อนหกโมงเป็นอะไรฮะ
เดิน
ก่อนหกโมงเนี่ยผมออฟครับ
เป็นออฟเหรอครับ
หลังหกโมงเอิร์ฟครับ
อ๋อนะครับเดี๋ยวดูบทกันนะฮะลืมพุ่มกับลืมเหมือนกัน
วันก่อนน่ะ
แม่งชนหมู่เมื่อคืนถึงตีสองนะฮะ
ไปเกาะเสม็ดไม่ได้นอนเลย
โอ้ยก่อนเสม็ดเสร็จทั้งคืนนะดิครับ
อ้าวจริงเหรอ
เปล่า
ทำไมครับ
ไปเช้ากับเย็น
อ่า
เออถึงว่าเนี่ยไปเช้ากับเย็นมันจะมันจะนอนยังไง
หมดหมดแล้วหมดหมดแล้ว
มันจะเสร็จไงเอาหมดอ่ะต่อไปตัวต่อมา
อ้าว
ตัวต่อมาอ้าวนี่เมาเลยเมาเลย
มาครับ ใครอะตัวตัวตัวอะไรเนี่ยตัวอะไร
เมาเลยเรียกหลายคนรู้แล้วเมาอย่างเงี้ยแม่งต้องเป็น
เพื่อน ต้องเป็นเพื่อนแน่
เรียนเชิญท่านรองประพลฮะ
ใครแน่นอน เป็นใครไปไม่ได้ฮะ
เรียนเชิญท่านรองประพล
อ่ะ เป็นเป็นเป็นใครอะเป็นใคร
เป็นใครไม่ได้ฮะ นี่พี่ชื่ออะไรฮะ
พี่
ผมจิ๋วครับผมจิ๋ว
เอาพี่จิ๋วเหรอพี่จิ๋วพี่
อ้าว
อ่า
จิ๋วเหรอฮะพี่จิ๋ว
ครับ
พี่จิ๋ว
จิ๋วผม
พี่จิ๋ว
ใช่เลยอะ
เฮ้ยผมผมยังไม่เมาผมแค่ไม่เหมือนเดิม
อ่า
ไม่ไม่เมานะฮะแต่ไม่เหมือนเดิม
แค่ไม่เหมือนเดิม
คุณน่ะคุณน่ะ
ฮะ
ผมไม่เมาเหมือนเดิม
ฮะ
ละ โอ้โห
พี่จิ๋ว
อ่ะ
พูดมาคิด
มีพี่จิ๋วพูดไม่คิดด้วยฮะนี่พี่เมืองใช่ไหมฮะเนี่ยพี่เมือง
พี่เมืองเรา
พี่เมืองนะ
โอ้โหตายแล้ว
เอา
โอ้ยวันก่อนนะพี่
ครับ อ่ะ
เข้าไปในบ่อน
เข้าไปในบ่อน
อ้าวไปทำอะไร
กำไปสิบเอ็ดตายเลย
ฮะ
กำสิบเอ็ดเข้าไปในบ่อน
ในบ่อน
ตายเลย
ตายเลยโอ้โหนี่ขอโทษฮะ
อ่ะ
พี่เป็นตำรวจพี่กำสิบเอ็ดเข้าไปยิงเจ้าของบ่อนเหรอฮะ
อ๋อเปล่า
ฮะ
กำสิบเอ็ด
กำสิบเอ็ด
จั่วก้าวขึ้นมาเลยตายเลย
จวกก้าวเข้าตายเลยอ๋อนี่เข้าไปเล่นเนี่ยฮะพี่จิ๋วนี่ไม่ได้เรื่องเลยนะฮะพี่เขาให้เป็นตำรวจเขาให้ไปจับบ่อนนะไปเล่นซะเอง
รู้เรื่องรู้เรื่อง
นะฮะ รู้เรื่องแล้วฮะโอเคโอเค
รู้เรื่อง
รู้เรื่อง
อ่ะพี่เมืองพี่เมืองพี่เมืองจัดหน่อยพี่เมือง
รู้เรื่อง พี่เมือง อ่ะ
โอเค
อ่ะ
พี่จิ๋วอะไร
ไปจู
พี่จู อ่าลืมลืมบทลืมบทลืมบทเดี๋ยวไปกระซิบก่อนมาเลยหกเขยมาหกเขยมา มุกอันเนี้ยฮา
มาเสี่ยงกับ
ซ้อมกันมาหนึ่งห้านาที นะ หกเขยมาซักซ้อมกัน นะใครเป็นเบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สาม เอาวันนี้ จะมาเลือกคู่เราต้องทดสอบความสามารถก่อนต้องมีไหวพริบในการเลือกคู่เพราะฉะนั้นเราจะเป็นการนับ ครั้งแรกนับภาษาไทยไม่อยู่ที่หน้าใครคนนั้นนับ เข้าใจไหม เข้าใจไหมอ้าว นับ
หนึ่ง หนึ่ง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 
อะไรอ่ะ
สามคุณนะสามเขาอะสองไอ้สี่เอาใหม่นะ
หนึ่ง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 
สาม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 
สองสองหนึ่งสอง
สองหนึ่งเลยเฮ้ยไม่ได้เรื่องเลยเนี่ยอ่ะพอพอ
อะไรอ่ะ เอาใหม่เอาใหม่ตามนี้ฮะ
พอ นับ นับเป็นภาษาเวียดนาม
อ่ะ
เวียดนามหนึ่งอะไรกองแกงไก่กง
อ๋อ
กองแกงไก่
กงอ่ะ
โกอ่ะอ่ะนะ
กองกองกอง
อะไรเนี่ยไอตัวเนี้ยไอตัวนี้ตลอดเลยเนี่ย
อย่าแย่ง
เหลือ
ฮะ
กัน
สามสิบวินาทีสุดท้ายฮะ
นี่ นี่นี่เขาเป็นเขาเป็นเขาเป็นผู้ผู้ผู้บัญชาการเรือนจำสมุทรปราการนะ
อ๋อ
กลับไปนี่เขาจะไปเป็นนักโทษแทนแล้วเนื่องจากไม่ยอมจำบทเอาใหม่
ให้อีกรอบให้อีกรอบเวลาจะหมด
แกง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 
กอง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 
กอง
ไม่ได้เรื่องเลยอะพวกหกเขยเนี่ยเอาไหมต่อไปเป็นภาษาอังกฤษ
อ่า
ถ้าเกินเวลาเราขออนุญาตเป่านกหวีดนะครับ
อังกฤษ อ่ะโอ้ยเหรอเฮ้ยอันนั้นพอแล้วตับนี้พอแล้ว
เฮ้ย
มานี่มานี่มานี่ต่อไปเป็นการ
ลูกเสือยึดเวลาเป็นตัวกำหนดฮะ
เป็นการทดสอบภาษาอังกฤษ
เอา
โอเค
ภาษาอังกฤษนะครับ
เกินมามากแล้วเร็วๆเกินมามากแล้ว
สบายมาก
พระ
เจอรจนาได้แล้ว
ต้องได้แน่นอน
พระพระ
อาลืออาลือโลกจนาต้องเป็นของว่าง
เจอรจนาได้แล้ว
เอาตอบเร็วๆที่เวลาจะหมดแล้วพระ
พระ
รจนาจะไม่ได้แต่ง
มัง
พระมังเจ้าอาวาส
แล้ว
บิ๊กมัง
สามเณร
สมอมัง
บิณฑบาต
หิวมัง
เฮ้ย ไม่ได้เรื่องแล้วเอาใหม่ อะไรวะลืมเหมือนกัน <laughs> สีเหลือง
Yellow
มะม่วง
Mango
มีด
อีโต
เตา
อังโล
แห่จบไปรจนามาเร็วๆเวลาจะหมดแล้วต้องรีบไปทัน เอาซิมซีมาซิมซีต่อไปนะฮะ สังทองสองศูนย์สองเก้าเราจะ สังทองสองศูนย์สองเก้าเราจะเลือกรจนาแทนเนื่องจากมีรจนาสองคนนะฮะมีรจนาแล้วก็รจนี นะฮะเดี๋ยวสังทองจะทำการเสี่ยงทายอันนี้นะฮะเป็นรุ่นพี่ตั้งแต่เข้าแมวรุ่นหนึ่งเลยนะฮะจัดมาผมก็ได้รับสืบทอดแม่งลำบากชิบหาย เดี๋ยวเข้าแมวคืนลังก็ต้องแบกไปด้วยไปให้พี่เขาดูว่ายังอยู่นะครับต่อไปจะทำการเสี่ยงทายเตรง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  มาเลยแล้วกันได้เลขสองหมายปองทั้งสองคนจบครับเอ้
เสียงประเมิน